สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวปากกาไฮไลท์สีพาสเทลจากแบรนด์ ONISO กัน ตัวนี้จะมาเป็นชุด หก แท่ง หก สีโทนพาสเทลแบบนี้นะคะ ตัวด้ามก็จะมี สอง หัวด้วยกัน คือด้านที่สำหรับใช้ไฮไลท์ข้อความ ซึ่งจะมีขนาดอยู่ที่ สามจุดแปด มิล และด้าน Fine Line สำหรับใช้จดหรือโน้ตข้อความสำคัญสำคัญ ซึ่งขนาดหัวอยู่ที่ สองจุดสาม มิลค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาลองเขียนดูน้ำหมึกของเจ้าตัว ONISO Soft Color Highlighter นี้กันนะคะ งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ
Okay.
ลืมบอกไปอีกอย่างเลยนะคะสำหรับปากกาไฮไลท์รุ่นนี้เขายังสามารถใช้ได้ทั้งบนกระดาษธรรมดา กระดาษถ่ายเอกสาร และกระดาษแฟกซ์นะคะ
Wow.
นี่นะคะ สีที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย รวมๆแล้วเนื้อสีชัดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโทนพาสเทลของเขาทำให้ดูสบายตาอีกด้วย ซึ่งเหมาะมากๆที่จะเอาไว้ใช้จริงๆนะคะ เพราะว่าในชุดเขาก็ยังมีเป็นกระเป๋าซองใสที่สามารถเก็บแบบนี้ได้ด้วยนะคะ พกพาง่ายมากๆ แล้วก็ตัวด้ามก็ยังน่ารักอีกด้วยค่ะ สำหรับใครคนไหนที่สนใจสั่งซื้อ สามารถทักเข้ามาได้ทางช่องทางข้างล่างนี้เลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันต่อคลิปหน้า สวัสดีค่ะ